ในยุคที่ค่าโฆษณาเนี่ยจะมีแต่แพงขึ้นแพงขึ้นทุกวันนะครับ มันไม่มีทางกลับไปวันที่เรายิงวันละไม่กี่ร้อยแล้วยอดขายหลักหมื่นหลักแสนอีกแล้ว ทีนี้เนี่ยเราในฐานะคนขายของออนไลน์นะครับ จะมีวิธีการปรับตัวยังไงให้รอดในยุคแอดแพงกัน ติดตามกันนะครับ สวัสดีครับผมเซียนเป็ดครับ ช่องผมแนะนำการหาเงินออนไลน์นะครับ ผมจะอัปโหลดวิดีโอทุกวันอังคารและวันพฤหัส ถ้าไม่อยากพลาดเทคนิคการหาเงินออนไลน์ใหม่ๆนะครับ อย่าลืมกด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้นะครับ จะได้ไม่พลาด ถ้าใครมีคำถามหรือว่าติดอะไรเนี่ยนะครับ ก็สามารถแอดไลน์นะครับ หรือว่า inbox เข้ามาสอบถามผมได้ ผมจะใส่ลิงก์เอาไว้ที่คำบรรยายนะครับ ก็คลิกลิงก์เข้ามาพูดคุยกันได้ครับสี่เทคนิคที่ผมจะมาแนะนำวันนี้ที่จะเอามาช่วยเพื่อนๆให้ขายของนะครับ ให้ได้กำไรในยุคแอดแพงเนี่ยนะครับทำยังไงทำไมแอดถึงแพงนะครับ ก็เดี๋ยวนี้นะครับลูกเล็กเด็กแดงนะครับ หรือว่าใครๆขายของออนไลน์เนี่ยนะครับทำอะไรครับยิงแอดขายของใช่ไหมครับใครเข้ามาก็ต้องยิงแอดขายของ จะเห็นได้ว่าคอร์สออนไลน์เกี่ยวกับ Facebook เนี่ยเยอะไปหมดเลยนะครับคอร์ส เก้าสิบเก้า บาท หรือว่าคอร์สหลักแสนก็มีไปหมดเลยนะครับในเมื่อการเข้าถึงข้อมูลเนี่ยมันง่ายนะครับ ทีนี้มันก็เกิดการแข่งขันนะครับ การ bid การประมูลนะครับ พื้นที่มันมีจำกัดใช่ไหมครับ แต่ว่าคนที่จะมาใช้เนี่ยมันเยอะนะครับ แล้วก็ประชากรในการใช้ Facebook เนี่ยมันก็มีอยู่เท่าเดิมนะครับ มันไม่ได้ขยายเพิ่มขึ้นนะครับ ดังนั้นเนี่ยนะครับ มันก็เลยเหมือนกับเป็นช่องทางที่มันแบบเป็นคอขวดนะครับ เราก็ต้องประมูลกัน มันก็เลยแพงขึ้นแพงขึ้น แล้วเราจะแก้ปัญหาตรงนี้ได้ยังไงบ้างนะครับวิธีแก้วิธีแรกนั่นก็คือการ up sell นะครับ ปกติแล้วเนี่ยเราขายของหนึ่งชิ้นนะครับ เราก็ขายแล้วก็จบกันไปใช่ไหมครับ ก็คือยิง ad ไปนะครับ ขายของชิ้นเดียวจบเลยถูกไหมครับ แต่ว่าเราจะต้องเปลี่ยนวิธีการขายของด้วยการ up sell นะครับสำหรับใครที่ไม่รู้ว่า up sell คืออะไรก็คือถ้าลูกค้าเข้ามาแล้วหนึ่งคนนะครับ เราจะทำให้เขาเนี่ยซื้อของเราให้ได้มากขึ้นมากขึ้นนะครับ ก็แทนที่เราจะได้ของกำไรชิ้นเดียวใช่ไหมครับ เขาก็จะซื้อของกับเรามากขึ้น ดังนั้นเนี่ยต้นทุนต่อการที่เราได้ลูกค้ามาหนึ่งคนเนี่ยนะครับ มันก็จะไม่มีปัญหาว่ามันจะแพงขึ้นหรือเปล่านะครับ ในเมื่อเราเนี่ยนะครับได้เพิ่มขนาดตะกร้านะครับ ก็คือปกติเนี่ยเราขายหนึ่งชิ้นกำไร สามร้อย บาทประมาณนี้ใช่ไหมครับ แต่ว่าถ้าเราสามารถให้ลูกค้าเนี่ยซื้อของเราเพิ่มขึ้น โดยที่เราตั้งเป้าหมายไว้ว่าเราจะเอากำไรจากเขา หนึ่งพัน บาทเนี่ยนะครับ เราก็จะเพิ่มขนาดนะครับ ขนาดของช่องว่างนะครับ ส่วนต่างกำไรเนี่ยเพิ่มมากขึ้น ดังนั้นเนี่ยเราก็ไม่ต้องกังวลว่าแอดมันจะแพงขึ้นแพงขึ้นหรือเปล่า เพราะว่าถ้าเราวางทางเดินให้ลูกค้าเนี่ยนะครับเข้าไปซื้อของ ครบทุกอย่างที่เราได้เตรียมเอาไว้เนี่ยนะครับมันยังไงมันก็กำไรแน่นอนนะครับ Up Sell เนี่ยนะครับมันอยู่กับเราอยู่ในกิจวัตรประจำวันของเราโดยที่เราอาจจะไม่สังเกตด้วยซ้ำไปว่านี่มันคือการ Up Sell นะครับยกตัวอย่างเช่นนะครับผมเข้าไปใน McDonald's นะครับ เค เอฟ ซี นะครับร้านค้าต่างๆเวลาเราไปสั่งของนี้ปุ๊บเขาจะถามว่าเพิ่มสิบบาทไหมสิบบาทจะได้เพิ่มขนาดนะครับผมไปสั่ง Starbucks นะครับเอาขนาดเพิ่มเท่านี้นะเอาเป็น up เป็นไซส์ใหญ่ไหมนะครับรับขนมเค้กทานเพิ่มด้วยไหมนะครับประมาณนี้นะครับหรือว่าการที่ผมไปเดินนะครับในพวก Big C Lotus พวกนี้นะครับเวลาที่ผมจะไปซื้อของเนี่ยนะครับมันก็จะมีเอานี้เพิ่มไหมนะครับซื้อเป็นคู่กันไหมซื้อเป็นแพ็คไหมนะครับมันก็คือการ upsell นะครับก็คือแทนที่ลูกค้าเข้ามาแล้วเนี่ยจะซื้ออย่างเดียวแล้วจบใช่ไหมครับเราก็หาของที่มันเกี่ยวข้องกันเนี่ยมาขายด้วยนะครับมาขายเพิ่มยกตัวอย่างเช่นนะครับผมอยากจะไปซื้อของที่อีเกียไปซื้อเฟอร์นิเจอร์นะครับเฟอร์นิเจอร์อีเกียเนี่ยนะครับมันสวยแล้วก็ถูกนะครับทีนี้เนี่ยอีเกียเขา upsell ยังไงนะครับสังเกตนะครับเวลาเราไปซื้อเฟอร์นิเจอร์ใดเฟอร์นิเจอร์หนึ่งนะครับเราชอบตัวเนี้ยอ่า สักพักนะเราจะเห็นว่าเออมันขายเป็นเซตนะครับมันขายเป็นเซตเลยนะครับตอนแรกเราตั้งใจจะซื้อตัวเดียวใช่ไหมครับอ่ะแต่มันมีคู่กันนี่ก็ซื้อเป็นเซตเลยนะครับนะเป็นเซตมันจะเป็นเซตของมันนะครับเขาก็จะมีเป็นตัวอย่างห้องให้ดูใช่ไหมครับว่าเออเนี่ยธีมห้องเนี่ยออกมาแล้วนี่เนี่ยถ้าแต่งเป็นเซตเดียวกันก็จะประมาณนี้นะนะครับแทนที่เขาจะขายของในตัวเดียวนะครับก็กลายเป็นว่าเราเนี่ยนะครับโดนเขา upsell โดยไม่รู้ตัวนะครับนอกจากนั้นเนี่ยนะครับเขาก็มี offer นะครับเดี๋ยวผมจะพูดถึงเรื่อง offer ในข้อถัดไปนะครับอันนี้พูดถึงเรื่อง upsell ก่อนเนี่ยครับก็จะเห็นได้ว่าตอนแรกเนี่ยเราจะตัดสินใจเนี่ยซื้อของแค่ชิ้นเดียวนะครับเราไปเจอว่ามันเป็นเซตนะครับเราก็เออซื้อเพิ่มแล้วกันนะครับบางทีถ้าซื้อเป็นเซตเนี่ยถูกกว่าซื้อตัวเดียวด้วยซ้ำไปนะครับเวลาที่คนซื้อของนะครับเขาก็จะอยู่นะครับสมองของคนเราเนี่ยมันก็จะอยู่ในโหมดที่เรียกว่า buying mode นะครับคือพร้อมซื้อละนะครับมันคันละเงินเนี่ยมีเนี่ยอยากจะหยิบออกมาจ่ายแล้วใช่ไหมครับอีเกียก็ทำยังไงครับอ่าผมซื้อของได้อย่างหนึ่งละแล้วเวลาผมเดินไปนะครับมันก็จะมีของเนี่ยโอ้อันนั้นก็ดีอันนั้นก็น่าซื้อนะนะครับคือหัวผมเนี่ยมันพร้อมจะจ่ายแล้วใช่ไหมผมก็เออเอานี้แล้วกันนะหยิบนุชนี่หยิบนัดนี่หน่อยนะครับหยิบมาหยิบมาแบบนี้นะครับปรากฏว่าพอถึงตรงเช็คเอาท์นะครับก็ของเต็มเลยนะครับ ก็คือคนเราเนี่ยพร้อมจะซื้อแล้วเนี่ยนะครับมันก็หยิบหยิบมาเลยครับดังนั้นเนี่ยถ้าเราขายของเนี่ยนะครับอย่าลืมนะครับก็เอาของเนี่ยมานำเสนอเขานะครับเป็นการ upsell นะครับตรงนี้ก็จะเป็นเหตุผลว่าทำไมเราควรจะทำหาของมาขายเพิ่มนะครับเพื่อเป็นการเพิ่มขนาดตะกร้าหรือว่าเพิ่มยอดขายนะครับเพื่อที่จะได้มาหักนะครับในส่วนของต้นทุนในการยิงแอดการที่จะได้ลูกค้ามาหนึ่งคนเนี่ยนะครับมันจะได้ cover นะครับมันจะได้ไม่มีปัญหาเรื่องของแอดแพงนั่นเองนะครับสรุปง่ายๆก็คือ upsell เนี่ยนะครับลูกค้าเข้ามาหนึ่งคนนะครับทำยังไงให้เขาเข้ามาแล้วซื้อของจากเราเนี่ยให้ได้มากที่สุดนะครับทีนี้ประเด็นสำคัญก็คือ เราขายของเนี่ยเราไม่ได้แค่เอาของมายัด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 เพื่อให้เขาซื้อเยอะๆนะครับ แต่ว่าของที่เอามานำเสนอเนี่ยนะครับ เอามาเป็น Up Sell เนี่ยมันจะต้องแก้ปัญหาให้เขาได้นะครับ เพราะว่าถ้ามันไม่ช่วยแก้ปัญหาเขาเนี่ยเขาก็ไม่รู้จะซื้อไปทำไมนะครับ ดังนั้นเนี่ยการที่เราเป็นเจ้าของสินค้าเนี่ยเราจะต้องรู้ด้วยนะครับว่าจะเอาอะไรที่มาขายให้เขานะครับ เพื่อให้เขาเนี่ยซื้อเพิ่ม อย่างเช่น สมมุติว่าถ้าซื้อสินค้าหนึ่งชิ้นแล้วเนี่ยนะครับ มันแพงใช่ไหมครับ เราก็อาจจะมี Up Sell เสนอด้วยกันนะครับ ซื้อเป็นเซตไหมนะครับ เหมือนอีเกียครับ ซื้อชิ้นเดียวมันแพงใช่ไหมครับ ก็ถ้าซื้อเป็นเซตก็จะถูกกว่า หรือว่าซื้อเป็นเซตแล้วมันจะดูเข้าคู่กันนะครับ มันก็ประมาณนี้ ข้อที่สองก็คือ Offer หรือว่าข้อเสนอนะครับ ข้อเสนอเนี่ยนะครับ เราก็ต้องรู้ก่อนว่าลูกค้าเนี่ยมีปัญหาอะไรนะครับ ข้อเสนอที่เราเห็นทั่วๆไปเนี่ย อย่างเช่นส่งฟรีนะครับ หรือว่ามีของแถม มีการการันตีนะครับ มีการรับประกันนะครับ มีคู่มือภาษาไทย มี ดี วี ดี มีวิดีโอแนะนำการใช้งานนะครับ พวกนี้ก็คือเป็นสิ่งที่มานำเสนอมา offer ทำให้เขารู้สึกว่าซื้อสินค้าตัวนี้ไปแล้วมันคุ้มนะครับ ยกตัวอย่างเช่นนะครับ ผมซื้อของ อีเกีย อีกแล้วนะครับ อ่า ผมซื้อของไป อีเกีย เนี่ยถ้าใครไปเนี่ยก็จะรู้แล้วว่านะครับว่าสินค้าเขาเนี่ยสวยจริงนะครับ แต่เวลาเราไปหยิบของเนี่ยใน shelf เนี่ยนะครับมันไม่ได้มาเป็นสำเร็จรูปถูกไหมครับ มันเป็นส่วนประกอบเข้ามานะครับ ซึ่งเราจะต้องขนไปประกอบเองนะครับ ดังนั้น Offer ที่จะมาช่วยแก้ปัญหาให้กับคนที่ซื้อของ อีเกีย นั่นคืออะไร Offer นั่นก็คือการที่รับประกอบให้นะครับ หรือว่ามาช่วยแก้ปัญหาตรงจุดที่ว่าถ้าเอากลับไปประกอบเองเนี่ยนะครับ ก็เละเทะนะครับ เพราะว่าประกอบไม่เป็นนะครับ คนไทยเนี่ยไม่ค่อยชอบพวก ดี ไอ วาย อะไรพวกนี้นะครับ แต่ฝรั่งเขาชอบใช่ไหมครับ แต่นิสัยคนไทยเนี่ยก็คือแบบว่าชอบให้มันเรียบร้อยละนะครับ ก็คือถ้าประกอบให้เสร็จเนี่ยนะครับ มันก็เป็นข้อเสนอที่อืมมาแก้ปัญหาตรงจุดที่ว่าไม่อยากประกอบเองนะครับ ไม่อยากจะขนของเองก็มีบริการส่งให้นะครับ เหมือนกันนะครับ เวลาเราอยากกินเนี่ย เราอยากจะจะทำอะไรแล้วเราไม่อยากทำเองเนี่ยนะครับ แล้วเขามีบริการมานำเสนอนะครับ บอกว่าเดี๋ยวเราทำให้นะ ตรงนี้ผมก็ชอบเหมือนกันนะครับ ก็คือมาแก้ปัญหาให้เรานะครับ เราก็ยินดีที่จะซื้อกับเขานั่นเองนะครับ ซึ่งข้อเสนอเนี่ยนะครับ เราเป็นเจ้าของสินค้าเนี่ย เราลองมาคิดดูนะครับว่าลูกค้าที่จะมาซื้อของกับเราเนี่ยนะครับ เขามีความกังวลใจอะไรอยู่ เขามีปัญหาอะไรอยู่นะครับ อะไรที่ทำให้เขาไม่อยากซื้อ อะไรที่ทำให้เขาเป็นกังวลในการซื้อสินค้าเรานะครับ ถ้าเรานำตรงนี้เนี่ยมาเป็นจุดนำเสนอนะครับ เป็นข้อเสนอให้เขาเนี่ย เขาก็มีโอกาสที่จะซื้อมากขึ้นนะครับ อย่างเช่นนะครับ ลูกค้าที่เป็นบริษัทเนี่ย ข้อกังวลที่เขาต้องการก็คือ เราซื้อของกับร้านนี้เนี่ย ออกแบบกับภาษีให้ได้ไหมนะครับ ซึ่งร้านค้าส่วนใหญ่เนี่ยนะครับ ก็ไม่ออกไม่ได้ เพราะว่าไม่ได้มีแบบจดบริษัทอะไรถูกต้อง แต่ถ้าเรามีจุดเด่นของเราก็คือเราสามารถออก แวต ได้นะครับอ่าออก แวต ได้สามารถไปหักภาษีได้นะครับนี่ก็คือ offer ที่เรานำเสนอที่มันทำให้เราโดดเด่นกว่าคนอื่นนั่นเองนะครับเทคนิคที่สามนะครับก็คือการขายลูกค้าเก่านะครับเดี๋ยวนี้เนี่ยนะครับการขายลูกค้าเก่าเนี่ยง่ายกว่าหาลูกค้าใหม่ด้วยซ้ำไปนะครับเพราะว่าลูกค้าเก่าเนี่ยนะครับมันผ่านกระบวนการที่เรียกว่าจากคนแปลกหน้านะครับกลายเป็นคนรู้จักแล้วก็รักเราแล้วก็เชื่อเราเนี่ยเรียบร้อยแล้วดังนั้นเนี่ยถ้าเราได้ลูกค้ามาหนึ่งคนครับเราทำให้เขาเนี่ยรู้จักเรารักเราแล้วก็เชื่อเราเนี่ยนะครับมันง่ายกว่าการที่จะไปหาลูกค้าใหม่นะครับเราก็จะต้องมาละลายพฤติกรรมกันนะครับผมเนี่ยนะครับเวลามีสินค้าอะไรใหม่ๆออกมาเนี่ยผมก็จะขายให้ลูกค้าเก่าก่อนเพราะว่าลูกค้าเก่าเนี่ยเขาเชื่อเราแล้วนะครับก็คุยกันรู้จักกันแล้วเนี่ยสนิทกันมันจะง่ายนะครับแต่ไปขายลูกค้าใหม่เนี่ยเราเป็นใครนะครับแกเป็นใครฉันเป็นใครนะครับ มันก็ทำให้การขายเนี่ยมันยากกว่าเดิมนะครับและในยุคที่การแข่งขันมันสูงเนี่ยนะครับการที่เราดูแลลูกค้าเก่าเอาไว้เนี่ยมันก็คือเหมือนเราดูแลทรัพย์สินของเราเอาไว้นะครับผมเคยไปฟังเจ้าของร้านในเถาเป่าเนี่ยเขาบอกว่าให้ดูแลลูกค้าเนี่ยเหมือนการจีบสาวนะครับการจีบสาวเนี่ยทำไงนะครับก็ต้องโทรไปทุกวันใช่ไหมครับโทรไปหาทุกวันวันเกิดมีของให้นะครับครบรอบมีของให้อะไรพวกนี้นะครับมันก็ต้องแบบนี้นะครับจะจีบสาวแต่ว่าสองเดือนผ่านไปเพิ่งโทรมาหานะครับเขาก็จำเราไม่ได้แล้วใช่ไหมครับตรงนี้ก็จะเห็นภาพนะครับจีบสาวครับทำไงนะครับดูแลลูกค้าเนี่ยนะครับต้องทำยังไงมันก็ประมาณนี้ดังนั้นเนี่ยใครที่ขายของใน Marketplace เนี่ยนะครับก็อาจจะทำเรื่องของการดูแลลูกค้าเก่าด้วยการใส่ gift voucher นะครับใส่การ์ดอะไรลงไปเพื่อที่จะให้เขาเนี่ย add ไลน์มานะครับเก็บเบอร์โทรเก็บไลน์ของเขาหรือว่าเก็บลูกค้าเก่าเนี่ยเอาไว้ใน Facebook Group นะครับเป็น add เป็นเพื่อนนะครับทำยังไงก็ได้ให้เขามาอยู่ใกล้ๆเรานะครับแล้วเราคอยสร้างปฏิสัมพันธ์กับเขานะครับแล้วเขาจะรู้สึกว่าเนี่ยเออโอเคเนี่ยเขาซื้อกับเราเนี่ยเพราะว่าเราเนี่ยติดต่อง่ายนะครับเรามีคุณค่าที่เอานำไปให้เขาคุณค่าก็อย่างเช่นในการบริการหลังการขายนะครับการให้คำปรึกษานะครับอะไรพวกนี้เนี่ยมันก็จะเหนือชั้นกว่าร้านที่ไม่มีนั่นเองนะครับลูกค้าเก่านะครับขายง่ายกว่าลูกค้าใหม่ดังนั้นการดูแลลูกค้าเก่าเนี่ยก็เลยสำคัญมากในการแข่งขันในยุคนี้นั่นเองนะครับอย่างเรามี list ลูกค้าเนี่ยอยู่ใน ไลน์ นะครับ ไลน์ Official Account เนี่ยนะครับแล้วก็ broadcast ไปแต่ไม่ได้ขายอย่างเดียวนะครับเพราะว่าถ้าขายอย่างเดียวเนี่ยคนก็เบื่อนะครับก็ต้องมีการพูดคุยมีการ ส่งอะไรที่มันมีประโยชน์กับเขานะครับอย่างเช่นถ้าเราขายของที่เกี่ยวกับสุขภาพเนี่ยเราก็ส่งเรื่องราวที่เป็นประโยชน์เกี่ยวกับสุขภาพไปให้เขานะครับอะไรแบบนี้เนี่ยเพื่อที่จะให้เขาเนี่ยรู้สึกว่าเออเราเนี่ยไม่ได้กะจะมาขายอย่างเดียวนะเราก็จะมีสิ่งดีๆมานำเสนอให้ด้วยนะครับนี่ก็คือการดูแลลูกค้าเก่าข้อที่สี่นะครับก็คือเรื่องของการสร้าง personal brand นะครับสังเกตนะครับพวกคนที่ขายพวก ของนะครับเป็นเจ้าของบริษัทอะไรพวกนี้เราจะเห็นว่าเขาออกมาไลฟ์นะครับออกมาไลฟ์ให้ความรู้นะครับออกมาไลฟ์เกี่ยวกับเ, เรื่องของผลิตภัณฑ์เรื่องของแบรนด์ของเขานะครับถ้าใครติดตามเนี่ยจะเห็นว่าคนกลุ่มนี้เนี่ยก็เริ่มออกมานะครับเพื่อสร้างตัวตนนะครับขนาดที่เขาเป็นเจ้าของแบรนด์นะครับผมเห็นยอดขายแบบว่าหลักร้อยล้านอะไรเงี้ยนะครับเขาก็มีตัวตนนะครับมีตัวตนให้คนรู้จักแล้วมันก็ช่วยเสริมภาพลักษณ์กับสินค้าของเขาด้วยนะครับดังนั้นเนี่ยนะครับการมี personal brand เนี่ยนะครับผมว่ามีความจำเป็นมากๆเลยนะครับสังเกตได้ที่ผมไปดูพวกอินฟลูเอนเซอร์ต่างประเทศไม่ว่าจะเป็นจีนหรือว่าของที่อเมริกานะครับเขาก็ออกมาไลฟ์นะครับออกมาไลฟ์ขายของออกมาไลฟ์ใน Facebook นะครับออกมาไลฟ์ใน Facebook Group ของเขาออกมาให้ความรู้ออกมาแชร์นู่นนี่นั่นนะครับออกมาให้คุณค่าพอเป็นคนที่รู้จักแล้วเนี่ยนะครับบางทีเนี่ยมันมีประโยชน์มากกว่าการที่ดารานักร้องนะครับหรือว่าคนที่มีชื่อเสียงนะครับคนกลุ่มนี้เนี่ยมันก็ช่วยสร้าง Impact ในระดับกว้างได้มากกว่านะครับดารานักร้องเนี่ยนะครับแต่ว่าถ้าเราเป็น เค โอ แอล หรือว่า Influencer ที่คนตามหลักหมื่นหลักแสนเนี่ยนะครับ มันจะได้เรื่องของความสนิทชิดเชื้อใจนะครับความเชื่อมั่นในสิ่งที่เราพูดออกไปมากกว่านะครับเพราะว่าดาราเนี่ยนะครับบางทีคนเขาเขาไม่เชื่อหรอกครับว่าเออดาราเนี่ยมันใช้ผลิตภัณฑ์นี้จริงๆนะครับเพราะว่าดาราเนี่ยนะครับแค่จ้างเขาก็ไปแล้วนะครับบางทีเนี่ยเขาก็ไม่ได้ใช้สินค้าตัวนั้นด้วยซ้ำไปนะครับคนเนี่ยมันก็ไม่ค่อยเชื่อถืออะไรพวกนี้แล้วนะครับกลับกันนะครับเราเนี่ยถ้าเราเป็นเจ้าของสินค้าเป็นเจ้าของแบรนด์อะไรเนี่ยครับเราออกมาพูดเราออกมาให้ความรู้นะครับมีตัวตนขึ้นมาเนี่ยนะครับพอมีคนติดตามแล้วเนี่ยมันก็ง่ายนะครับในการที่เราจะโน้มน้าวอะไรสักอย่างหนึ่งนะครับซึ่งก็จะดีกว่าทั้งหมดนี้นะครับก็คือสี่เทคนิคที่ผมเนี่ยนำมาแก้ปัญหาในการที่ค่าโฆษณาเนี่ยมันแพงขึ้นเรื่อยๆนะครับพอเรามีเทคนิคพวกนี้แล้วเนี่ยนะครับมันก็จะทำให้เราไม่ต้องกังวลเทคนิคหนึ่งที่ผมจะจะเป็นทิปส์เล็กๆน้อยๆก็คือสินค้าตัวหลักเนี่ยนะครับบางคนเนี่ยเขาไม่ได้ตั้งใจที่จะกำไรจากสินค้าตัวหลักเลยด้วยซ้ำนะครับเขาเอาสินค้าตัวหลักเนี่ยมาล่อไว้เฉยๆนะครับล่อเพื่อที่จะให้คนเนี่ยเข้ามาสนใจนะครับเสร็จแล้วเนี่ยกำไรเขาจะไปปิดกับตัวที่เป็น Up Sell นะครับไอสินค้าหลักเนี่ยนะครับเอามาเพื่อจะปิดนะครับจะมา cover ในต้นทุนของค่าโฆษณานะครับแล้วที่เหลือเนี่ยนะครับลูกค้าถ้าเราสามารถปิดไอตัวที่เป็น Up Sell ได้เนี่ยนะครับตรงนั้นต่างหากนะครับที่ตัวทำเงินที่แท้จริงนะครับอันนี้ก็เป็นเทคนิคที่เอามาฝากเล็กๆน้อยๆนะครับซึ่งนะครับเทคนิคทั้งหมดนี้เนี่ยครับผมก็ไม่ได้คิดเองนะครับผมก็ไปเรียนมานะครับจากคอร์สที่ชื่อ One Funnel Challenge นะครับ One Funnel Challenge เนี่ยเป็นคอร์สที่สอนในเว็บไซต์นะครับก็คือเราเรียนในเว็บไซต์ของเขานะครับเขาจะเป็นวิดีโอนะครับถ่ายทอดข้อมูลนะครับเป็นเทคนิคการตลาดแบบ advance นะครับใครที่มือใหม่เนี่ยอาจจะยังไม่แนะนำให้เข้าไปเรียนเพราะว่ามันค่อนข้างยากนะครับแต่ว่าถ้าใครที่ขายของมาแล้วเนี่ยนะครับเอาไปเรียนแล้วเนี่ยมันจะโคตรต่อยอดเลยนะครับอย่างผมเนี่ยไปเรียนแล้วเนี่ยก็เอามาต่อยอดกับสิ่งที่ทำอยู่นะครับมัน work มากๆแล้ว One Funnel Challenge เนี่ยมันเป็นคอร์สของแพลตฟอร์มนะครับที่เป็น Funnel นะครับที่ชื่อว่า funnelbang เนี่ยเขาก็เปิดขายคอร์สเนี่ยสิบกว่าวันเองแล้วก็ปิดนะครับคือไม่ได้เปิดกันบ่อยๆนะครับเพราะว่าเขาอยากจะเน้นเรื่องของผลลัพธ์นะฮะคนที่เข้าไปเรียนเนี่ยเขาก็จะ พยายามนะครับสอนให้สร้างเงินให้ได้เนี่ย สองหมื่นห้าพัน นะครับภายในหนึ่งเดือนเนี่ยจะต้องสร้างยอดขายให้ได้ สองหมื่นห้าพัน นะครับทำได้หรือทำไม่ได้ก็แล้วแต่นะครับแต่เขาจะพยายามสอนนะครับถ้าทำได้เนี่ยเขาก็จะมีโบนัสให้นะครับซึ่งก็โบนัสเนี่ยเยอะเหลือเกินก็ถ้าใครสนใจจะเรียนเนี่ยราคาเนี่ยมันเปลี่ยนไปเรื่อยๆนะครับก็ลองคลิกลิงก์ที่ผมใส่เอาไว้ใต้วิดีโอนี้นะครับลองคลิกเข้าไปดูรายละเอียดว่าตอนนี้เนี่ยนะครับเดือนนี้เนี่ยราคาเขาขึ้นไปเท่าไหร่แล้วนะครับก็ไม่อยากจะให้รอนะครับเพราะว่าราคามันจะปรับตัวขึ้นเรื่อยๆเพราะว่าคุณค่าหรือว่าเนื้อหาที่อยู่ในวิดีโอเนี่ยนะครับมันเปลี่ยนชีวิตคนทำให้มูลค่าเนี่ยมันสูงขึ้นเรื่อยๆนะครับแล้วเขาก็เพิ่มเนื้อหาเนื้อหาเข้ามาเรื่อยๆนะครับเพราะว่ามันจะมีเรื่องของการที่เราทำแผนธุรกิจขึ้นมาแล้วก็เอาไปให้นะครับคนสอนเนี่ยเขาวิเคราะห์นะครับซึ่งนะครับคนสอนเนี่ยก็เป็นอาจารย์ของผมเองนะครับคืออาจารย์ผมเนี่ยก็คือชื่ออาจารย์มินนะครับสอนแบบว่าผมไม่เคยไปเรียนแบบนี้ที่ไหนมาก่อนนะครับก็รับรองเลยว่าเนี่ยเนื้อหาสุดๆจริงๆนะครับถ้าใครสนใจเนี่ยนะครับผมมีโบนัสนะครับโบนัสสำหรับคนที่ซื้อผ่านลิงก์ของผมนะครับก็คือผมจะมีกลุ่ม วี ไอ พี นะครับที่จะเพื่อนๆเนี่ยจะเข้าไปให้ผมเนี่ยช่วยติวในเรื่องของเทคนิคต่างๆที่ผมบอกเนี่ยผมพอเข้าใจมาบ้างนะครับก็ผมก็ช่วยติวให้เพราะว่าศัพท์มันค่อนข้างยากนะครับบางเทคนิคเนี่ยมันเป็นอะไรที่ใหม่นะครับดังนั้นเนี่ยก็ถ้ามีคนมาช่วยไกด์ช่วยติวเนี่ยมันก็จะดีขึ้นใช่ไหมครับนอกจากนั้นเนี่ยผมก็จะมีโบนัสในการที่ผมจะให้ไปเรียนนะครับคอร์สสอนทำเงินนะครับด้วยบล็อกนะครับสอนติด AdSense อะไรพวกนี้นะครับก็ฟรีนะครับแล้วก็มีคอร์สสอนทำ Shopee แบบอัตโนมัตินะครับก็คือเราไม่ต้องแพ็คไม่ต้องส่งเลยเลยนะครับซึ่งคอร์สนี้เนี่ยผมทำขึ้นมาเพื่อเป็นโบนัสโดยเฉพาะไม่ขายนะครับ ไม่ขายก็คือแจกเป็นโบนัสสำหรับคนที่ซื้อผ่านลิงก์ผมเท่านั้นนะครับซึ่งโบนัสทั้งหมดนี้นะครับก็มูลค่าเนี่ยนะครับก็ไม่อยากจะตีเลยนะครับก็คือหลายพันหลายหมื่นเลยนะครับแต่เอามาให้ฟรีๆเลยถ้าใครสนใจเนี่ยนะครับผมจะใส่ลิงก์ไว้ใต้วิดีโอนี้นะครับก็คลิกเข้าไปดูได้เลยนะครับโอเคครับวิดีโอนี้ก็สี่เทคนิคในการแก้ปัญหาแอดแพงนะครับก็คิดว่าน่าจะมีประโยชน์กับเพื่อนๆบ้างไม่มากก็น้อยนะครับถ้าสนใจเนี่ยอย่าลืมนะครับกด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้นะครับจะได้ไม่พลาดวิดีโอเทคนิคหาเงินออนไลน์ใหม่ๆนะครับแล้วพบกันใหม่วิดีโอหน้านะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ